หลังจากขุดพบโบราณสถานเตาเผาเวียงบัวเมื่อ พ.ศ. 2547 ของนักโบราณคดี
ซึ่งให้ทราบว่าพื้นที่ของบ้านบัว ตำบลแม่กา อำเภอเมือง เป็นชุมชนที่ร่ำรวยวัฒนธรรม และเป็นเมืองที่เคยรุ่งเรืองถึงขีดสุดมาแล้ว ประมาณ 800 ปีที่ผ่านมา ซึ่งอยู่ในช่วงของขุนจอมธรรมผู้สร้างเมืองพะเยา และส่งผลให้ช่วงที่ผ่านมา โบราณสถานดังกล่าว ได้รับการดูแลและจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่คู่ควรแก่การศึกษาค้นคว้า ในแง่ของประวัติศาสตร์ อีกทั้งยังสามารถกระตุ้นความสนใจของนักท่องเที่ยว ให้เดินทางมาเยี่ยมชมได้อีกด้วย แต่ในปัจจุบัน สภาพพิพิธภัณฑ์โบราณสถานเตาเผาเวียงบัวนั้น ถูกปล่อยให้รกร้าง ขาดคนเข้ามาดูแล ซึ่งในขณะเดียวกัน ยังคงมีนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจเข้าเยี่ยมชม หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งพัฒนาและดูแลโบราณสถานแห่งนี้ ให้กลับมาเป็นพิพิธภัณฑ์ที่พร้อมในการศึกษาเรียนรู้ เรื่องประวัติศาสตร์ดังเดิมอย่างจริงจัง โบราณสถานเตาเผาเวียงบัว อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพะเยาอีกก็เป็นได้
ค่ะ ยังไงก็ต้องฝากผู้ที่เกี่ยวข้องที่จะเข้าไปฟื้นฟูโบราณสถานแห่งนี้ เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่เยาวชนรุ่นหลังต่อไปค่ะ และเรามาต่อกันที่สกู๊ปพิเศษสำหรับวันนี้นะคะ ไปติดตามสภาพปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นโดยรอบสังคมมหาวิทยาลัยพะเยา ซึ่งหลังจากความเจริญเติบโต ส่งผลกระทบให้ทรัพยากรที่มีอยู่ลดน้อยลงไป เราไปติดตามสกู๊ปพิเศษนี้กันเลยค่ะ
จากการเจริญเติบโตของมหาวิทยาลัยพะเยา ซึ่งแต่ก่อนเป็นมหาวิทยาลัยนเรศวร วิทยาเขตสารสนเทศพะเยา ได้มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนปัจจุบันได้รับการยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยเอกเทศ ภายใต้ชื่อ มหาวิทยาลัยพะเยา จากการพัฒนาของมหาวิทยาลัยพะเยานั่นเอง จึงทำให้ชุมชนโดยรอบ มีความเจริญเติบโตตามมาเช่นกันภายใน 2 ปีที่ผ่านมา จำนวนประชากรได้เพิ่มมากขึ้น จากปี 2552 มีจำนวนประชากรโดยประมาณ 29,339 คน ปัจจุบันมีจำนวนประชากรโดยประมาณ 32,904 คน เพิ่มขึ้นร้อยละ 35 ของจำนวนประชากรทั้งหมด ยังมีปริมาณสิ่งปลูกสร้างที่เพิ่มขึ้นเช่นกัน จากเทศบาลตำบลแม่กาได้อ้างว่าได้มีผู้ประกอบการรวมถึงชาวบ้านบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยา ได้ทำเรื่องขออนุญาตก่อสร้างจำพวกหอพัก อาคารพาณิชย์ อาคารร้านค้า เพิ่มขึ้นจำนวนมากจากปีก่อนๆ
ปัญหาคือหอมีเยอะมากและเด็กมีไม่พอกับหอ คือ demand กับ supply ไม่เท่ากันใช่ไหมคะ จึงทำให้เกิดปัญหาเรื่องหอว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากการกระทำเหล่านี้เองได้ส่งผลด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านการจราจร ด้านการรักษาความปลอดภัย รวมไปถึงการซื้อขายที่ดินที่มีการเปลี่ยนแปลงและการโยกย้ายจากเดิม ที่ดินบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ของสปก.มีโฉนดและไม่มีโฉนดเป็นจำนวนมาก สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เพื่อต้องการตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคนั่นเอง
จากการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยรอบมหาวิทยาลัยพะเยา ได้เกิดเป็นธุรกิจขนาดย่อมๆ ขึ้นเรียงรายเต็มไปหมด โดยเฉพาะหอพัก อาคารพาณิชย์ อาคารร้านค้า เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนบริเวณนี้อีกด้วยค่ะ
เป็นการทำร้ายอย่างไม่รู้ตัว แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อมีการขยายตัวของชุมชน ก็มีทั้งดีและไม่ดี ส่วนที่ไม่ดีก็ต้องมีการแก้ไขและพัฒนาต่อไป แต่ต้องได้รับความร่วมมือของหลายๆฝ่าย แต่ที่สำคัญ คนในชุมชนต้องมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุด
แนวทางการป้องกันปัญหา มันก็ร่วมกัน หลายหลายหน่วยงานเนาะตั้งแต่ระดับจังหวัดอำเภอ แล้วก็มหาลัยก็ต้อง ร่วมกันเป็นองค์กร หลาย ๆ องค์กรร่วมกันแก้ไขปัญหา ทางผู้ว่าราชการจังหวัด ก็ได้จัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งระดับจังหวัด
จากการขยายตัวของชุมชนโดยรอบมหาวิทยาลัยพะเยาที่มีการพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อให้สอดคล้องกับมหาวิทยาลัยพะเยาที่กำลังพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ได้เล็งเห็นถึงสภาพปัญหาประชากร อาคารพาณิชย์ อาคารหอพัก อาคารร้านค้า ที่เพิ่มขึ้น จึงจัดทำโครงการจัดระเบียบสังคม ชุมชนโดยรอบมหาวิทยาลัยพะเยาขึ้น เพื่อให้มีระบบระเบียบมากขึ้น ทำให้ง่ายต่อการดูแล ให้เป็นชุมชนน่าอยู่ และยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแก่คนในชุมชนและมหาวิทยาลัยพะเยาอีกด้วย
มหาวิทยาลัยพะเยา เดิมทีได้อยู่ภายใต้การดูแลของมหาวิทยาลัยนเรศวรพิษณุโลก ซึ่งเดิมชื่อมหาวิทยาลัยนเรศวรวิทยาเขตสารสนเทศพะเยา ต่อมาเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2550 สภามหาวิทยาลัยนเรศวร ได้มีมติให้เปลี่ยนชื่อจากมหาวิทยาลัยนเรศวรวิทยาเขตสารสนเทศพะเยา เป็นมหาวิทยาลัยนเรศวรพะเยา ซึ่งในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยนเรศวรพะเยา ได้รับการจัดตั้งเป็น มหาวิทยาลัยพะเยา ตามประกาศราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2553 บนเนื้อที่จำนวน 5,727 ไร่ ชุมชนบริเวณโดยรอบมหาวิทยาลัยตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ประกอบด้วยพื้นที่บางส่วนของตำบลแม่กา บางส่วนของตำบลแม่ใส และบางส่วนของตำบลแม่นาเรือ มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 131,771 ไร่ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ โดยครอบคลุมป่าแม่ต๋ำ ป่าแม่ต๊ำ ป่าแม่นาเรือ และเป็นที่ดินของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญของชาวแม่กา เพื่อนำไปทำการเกษตรและใช้ในครัวเรือน พื้นที่บริเวณนี้จัดได้ว่าเป็นต้นน้ำที่สำคัญแห่งหนึ่ง ที่ไหลผ่านหมู่บ้านต่างๆไปทางทิศเหนือ ลงสู่กวานพะเยาเพื่อใช้ในการผลิตน้ำประปา แต่ใน 3-4 ปีให้หลัง มีการขยายตัวและการเพิ่มขึ้นของประชากรในพื้นที่ อีกทั้งการยกระดับของมหาวิทยาลัยเอง ยังส่งผลให้มีนิสิตเข้ารับการศึกษาในปีการศึกษา 2554 เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย จากที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่บนเขตป่าสงวน ส่งผลให้สิ่งอำนวยความสะดวกที่มีอยู่ไม่เพียงพอ ดังนั้นบริเวณที่ใกล้และสะดวกในการเข้าออกมหาวิทยาลัยมากที่สุด จึงเป็นแหล่งดึงดูดให้ผู้ประกอบการ นายทุน เข้ามาลงทุนประกอบการ สร้างอาคารร้านค้า หอพัก ที่สามารถตอบสนองความต้องการของนิสิตนักศึกษา มารวมอยู่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัย ซึ่งเกาะไปตามถนนเหนือใต้ของทางหลวงหมายเลข 1 เชียงราย กรุงเทพ อย่างรวดเร็ว พื้นที่ด้านหลังนี้เป็นพื้นที่โดยรอบมหาวิทยาลัยพะเยา จากพื้นที่ที่เคยเป็นเกษตรกรรม กลับกลายมาเป็นพื้นที่ดินที่เป็นเชิงพาณิชยกรรม ที่กำลังรุ่งเรืองอย่างเห็นได้ชัด ทำให้การใช้ทรัพยากรธรรมชาติมีจำนวนมากขึ้นตามมา ก่อให้เกิดปัญหาทางด้านขยะ สิ่งปฏิกูลที่เพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัว ซึ่งส่งผลให้ระบบการจัดการขยะที่มีอยู่ไม่เพียงพอ อีกทั้งการจัดการเรื่องน้ำเสียที่ยังขาดระบบระเบียบในการจัดการ ส่งผลให้ประชาชนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ทิ้งน้ำเสียลงสู่แม่น้ำลำคลอง ซึ่งถือได้ว่าคือแหล่งต้นน้ำที่สำคัญ การบุกรุกทำลายป่า เพื่อครอบครองที่ดินและสร้างที่อยู่อาศัย ซึ่งก่อให้เกิดการตัดไม้ทำลายป่า และส่งผลให้ทรัพยากรที่มีอยู่ลดน้อยลง การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างไม่เห็นคุณค่า ย่อมส่งผลต่อผู้กระทำทุกๆคน ไม่ว่าสาเหตุการขยายตัวของพื้นที่โดยรอบจะเกิดจากตัวมหาวิทยาลัยเองหรือไม่ แต่สิ่งที่ต้องดูแลและรักษาไว้คือ ทรัพยากรธรรมชาติที่เหลือให้คงอยู่คู่กับสังคมและชุมชนโดยรอบมหาวิทยาลัยต่อไปอย่างยั่งยืน พิจิตรา สุขวรรณา รายงาน
สำหรับช่วงเตือนภัยวันนี้เป็นภัยที่เกิดขึ้นตามหอพัก เป็นภัยอะไรนั้นไปติดตามกันที่คุณวรัญญาการสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่วงเตือนภัย เตือนภัยวันนี้เป็นเรื่องราวของโจรโรคจิตที่ชอบลักชุดชั้นในตามหอพัก ไปติดตามรายงานข่าวนี้เลยค่ะ
เตือนภัยโจรโรคจิตลักชุดชั้นในตามหอพัก อาศัยช่วงคนพลุกพล่านตอนหัวค่ำก่อเหตุ เหตุเกิดหอพักหญิงแห่งหนึ่งใกล้มหาวิทยาลัยพะเยา นักศึกษาสาวหลายคนได้ตกเป็นเหยื่อของโจรโรคจิตบ่อยครั้ง เผยพฤติกรรมโจรโรคจิตทำท่าทีเดินสำรวจดูชุดชั้นในที่ตากบริเวณหน้าห้อง เดินไปเดินมาเหมือนคนที่มาหาเพื่อนที่พักอาศัยอยู่หอนี้ โดยไม่มีใครสงสัย พอไม่มีคนก็สบโอกาสหยิบฉวยชุดชั้นในใส่เสื้อคลุมแล้วเดินออกอย่างหน้าตาเฉย แต่ละครั้งเอาไปเป็นสิบๆตัว ก่อเหตุมาแล้ว4ครั้ง
ก็อยู่ห้องดูทีวีตามปกติเพราะนั่นได้ยินเสียงคนมาหน้าห้อง ก็แก๊กก็แก๊กก็ไม่รู้แล้วตอนแรกคิดว่าเพื่อน ก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่พอตอนเช้ามาก็ชุดชั้นในหายหมดเลยก็ไม่คิดว่าจะเป็นเราเนาะที่หายเพราะได้ยินข่าวเหมือนกันเพื่อนมาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่ามีโจรมาลักก็ไม่คิดว่าจะเป็นเราดู
ผู้เสียหายได้บอกทางหอพักแล้ว แต่ก็มีเพียงกระดาษใบเดียวที่ติดไว้ที่บอร์ด เขียนว่าระวังคนขโมยชุดชั้นใน จากการสังเกตหอพักบริเวณนี้ ส่วนใหญ่เป็นหอพักชาย ประตูหอที่เปิดทิ้งไว้ตลอดเวลา จึงทำให้การเข้าออกหอได้ง่าย จึงเอื้อต่อการถูกขโมยทรัพย์สินได้ง่ายเช่นกัน ขณะนี้ยังไม่สามารถจับกุมโจรโรคจิตได้ ผู้เสียหายก็ฝากเตือนผู้หญิงที่พักอาศัยอยู่ตามหอพัก โปรดระมัดระวัง และช่วยกันสอดส่องดูแลหอพักที่ท่านอาศัยอยู่ หรือถ้าใครพบเห็นบุคคลที่น่าสงสัย ก็สามารถโทรแจ้งได้ที่สน.พะเยา
เพียงแค่ชุดชั้นในยังถูกเป็นเป้าหมายของหัวขโมยสำหรับผู้หญิงอย่างเราก็ต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้นนะคะ และคนที่พบเห็นเบาะแสสามารถแจ้งเข้าไปที่สน.พะเยาได้ เพื่อที่จะได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับสังคมค่ะ